ไซส์สวยๆครับ วิธีจับนะครับ คีบหางขึ้นมาตรงโคนหางครับ แล้วก็จับหาง แวบเปิดเลย สวัสดีครับ ผมมีตังค์ฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะพาเข้ามาจับหนูเนื้อครับ ทีมงานสันขยอมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้ว่าจะได้เยอะหรือได้กี่โลครับ มาดูกันเลยครับ เอาบ่อนี้ก่อนนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ว่าเราจับยังไงครับ เราก็แยกบ่อนะครับ คือว่าบ่อไหนก็บ่อนะเราจะใส่ไปกรงละบ่อเนาะเพื่อลดการกัดกันนะครับ ของหนูเนื้อที่เราจับไปเนาะนี่ครับสำหรับหนูที่เราจับครับ วันนี้เนาะไซส์สวยๆครับ วันนี้น่าจะมีสัก60-70 โลเนาะครูแอดเนาะ
อันนั้นจะหมดอ่ะ
ครับสัก60-70 โลได้ครับครับนี่ นี่ครับไซส์สวยๆครับเล่นน้ำนี่เล่นน้ำแล้ว สำหรับท่านใดสนใจครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะด้านล่างนะครับเนี่ยบ่อนี้หมดเราจับมาได้ 3-4 กรงนะเรือบ่อไหนขวดตรงนี้ตอนนี้หมด
แล้วก็สี่บ่อ
แล้วก็บ่อนี้ครับนี่ครับตรงนี้ครับไซส์สวยๆครับ วิธีจับนะครับคีบหางขึ้นมาตรงโคนหางครับแล้วก็จับหาง แวดเปิดเลย นี่ครับ รุ่นนี้ก็จะไซส์ประมาณ3 เดือนครับ2 เดือนครึ่ง3 เดือน ถ้าเราไม่ชำนาญเราก็ ควรหาถุงมือป้องกันไว้นะ ติด เปิดแล้ว ผมบอกไว้นะมัน
หมดเลย
หมดแล้ว หมดเลย ไป อันนี้นี่ยังไม่เปิดนะ แวะส่องไปนะ เอาเข้าด้านหน้ากัดแน่นอน
อยู่เลย
แค่นี้ไซส์แค่นี้ก็ได้แล้วครับ
เนี่ย
แต่ดู ข้างในมันตัวเล็กเนาะ
เนี่ย
ต้องจับขึ้นมาดู ถ้าเราคีบปลายหางมันจะขาด หางมันจะหัก ต้องคีบโคนหางแล้วก็จับหาง เดี๋ยวเราขออนุญาตจับหนูแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักให้ดูว่าได้เท่าไหร่ครับ นี่ครับสำหรับเจ้าของฟาร์มครับครูแอดครับ พื้นที่นี้เลี้ยงหมูมาก่อนนะครับ เนื่องจากหมูติดโรคเนาะก็หันมาเลี้ยงหนูนะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับ เดี๋ยวขอตัวจับหนูแป๊บนึงนะครับ แวดพอก่อนก็ได้ครับนี่33 กิโล33อันนี้23ครับ5 กิโล6 กิโล5 กิโล6 กิโล10 กิโล อันนี้ก็5เป็น10
โล
ครับ 10
3 3 23
ครับอันนี้10อันนั้น6 กิโลนี่เป็น11 2กรงเป็น11 กิโล
นี่คือ
นะครับสำหรับหนูเนื้อที่เราจับมาได้นะครับ ก็รวมแล้วครับประมาณ60 กิโลโดยประมาณนะครับ ชั่งแล้วเนาะ60 กิโลครับ ถ้าใครจะปรึกษายังไงครับ ติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทาง YouTube นะครับ และมีตังฟาร์มหนูนาครับ Facebook Fanpage นะครับ จะมีเบอร์โทรทิ้งไว้อยู่ในนั้นนะครับ เรากลับเป็นกล้องหลังให้ดูนะครับ เป็นหนูเนื้อสวยๆนะครับ ได้วันนี้ได้60 กิโลนะครับ จับได้60 กิโลนะสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าขอบคุณครับ